อย
เนี่ยผมปานเทพ เอกเมืองนนท์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ได้เพชรหนุ่มน้อยครับ
ก็อยู่ที่ภูเก็ตตอนนี้มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมบ้างอยู่นั้น
ก็มีแบ็คเอ็มมีสมิงหนุ่มแล้วก็คุณปืน
ก็คือพวกพี่ๆในค่ายเชียร์เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ ปีนี้24
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
175
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ63
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอมหาสมุทรนะเคยต่อยกันไหม
ก็น่าจะเคยตอนเด็กครับ100 ปอนด์
อ๋อตอน100 ปอนด์เอางี้ว่าเอาตอนโตไม่เคยเลยนี่เพิ่งเกิดมาเจอกันใหม่แล้วได้ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็หลังๆก็เป็นฝีมือ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปตามเกมไปเรื่อย
ก็ ตามสไตล์เรานะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธก็ไปเดียว
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยกับเพชรสยามที่โคราช
โคราชอันนั้นช่างต่อยเหมือนกันใช่ป่ะเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ตอนนั้น123
123นี่ต่อยได้126เลยเหรอเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยัง
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็เกินนิดหน่อย
ประมาณ
ประมาณปอนด์
ก็คือมาวิ่งอะนะยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับ
วันนั้นที่โคราชชนะไหม
ไป
ออกแพ้คะแนนเหรอวันนี้ก็มาแจ้งเกิดนี่แทนแล้วกันคุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ 4-5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
จำไม่ได้ร้อย
100 บวกยัง
ได้
ได้แล้วเนาะคนจังหวัด
กระบี่
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก FC แฟนคลับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้ก็จะเต็มที่
วันนี้ แจ้งเกิดด้วยนะ
ที่สุด
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ ขอบ